กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวพี่น้องต่างประเทศบ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวในมื้อนี้เนาะบ่าวยาวก็มาอยู่ที่เฮือนซานของน้องสายใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็หลังจากที่อ่า บ่าวยาวเข้ามากับบ่เตียงมื้อนั้นเนาะก็ยังบ่ได้เข้ามาหาทาง ลูกสาวสายใหม่เลยพี่น้องเอ้ย อ่าก็มีบ่าวหยังเนาะพี่น้องมาหาน้องสายใหม่ในมื้อนี้ก็ไปพี่น้องจั่งใดก็ลงไปทักทายสบายดีทางน้องสายใหม่ก่อนเนาะ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าในตอนนี้ก็ บ่าวยาวก็มาอยู่เฮือนน้องสายใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็มาพ้อมาเจออ่าทาง YouTube เฮาคือกันนะพี่น้องเอ้ยว่าชื่อช่องเพิ่นนี่ชื่อหยังเนาะแต่ก็คนบ้านเดียวกันแหละพี่น้องเอ้ยก็คนบ้านเดียวกันหรือว่าหมู่คู่กันอยู่บ้านน่ะเนาะเพิ่นก็เฮ็ดอ่า YouTube คือกันพี่น้องเอ้ยอาจ แต่ว่าอาจสิอยู่ในอันคนละทีมแค่นั้นน่ะเนาะแต่ว่าก็เฮ็ด YouTube คือกันพี่น้องเอ้ยอ่ะจั่งใดก็สบายดีก่อนเด้อทาง บ่าว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องอ่าบ่าวไซชนะ
บ่าวไซชนะเนาะ
โดยแม่น
อืม
มื้อนี้มาดินน้ำน้องสายไหมกะ
โดย
มาก่อนบ่าวเพิ่นแต่ว่า
ชื่อช่องอ่ะชื่อช่องบ่าวไซชนะบ่
โดยแม่นแล้วอ่าบ่าวไซชนะตามนี้เลย
อืม อ๋อตามเสือเลยเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อืมโดยโดยอ่ะพี่น้องฝากติดตามเพิ่นแหน่เนาะ
อ่า โดยกับผากติดตามให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ฝากฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจเพิ่นได้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดช่อง YouTube คือกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอ่า
โดยเฮ็ดช่องใหม่
โดยเพิ่งหาสิเปิดช่องใหม่เนาะสิว่าง่ายๆก็
โดยแม่นแม่นหากก็ได้คันว่าไม่กับบ่ไม่ปานใดก็ได้สามสี่เดือนนี่แหละ
อืมกำลังเริ่มเฮ็ดเนาะอ่า
แม่นแม่นแม่น
ก็ไปเรื่อยๆเฮ็ดเกี่ยวกับหยังช่อง
โดยก็ ก็
ทั่วไปนี่บ่
บางเทื่อก็เฮ็ดทั่วไปแน่บางเทื่อก็ส่วนหลายก็หาซอยเหลือพ่อแม่พี่น้องนี่แหละ
อืม โดยโดย
ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
โดยอ่ะฝากติดตามเนาะบ่ช่องบ่าวไซชนะ
โดย บ่าวไซชนะโดยโดย
โดยอ่ะฝากติดตามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่ะจั่งใดบ่ยาวก็สิเข้าไปทักทายดินอ่าสบายดีนำน้องเพิ่นดาเพิ่นก่อนบัดนี้
โดยโดย
เว้าหยังอ่ะ ฮะ เฮ็ดได้ก่อน
สบายดี
โดยเจ้าเฮ็ดได้เจ้า
สบายดี
โดย พากันกินหยังอันนี้นะ
กินควาย
ฮะ
กิน
โอ้ ว่าของฉัน กินชิ้นแกว่ากินชิ้นก็เฮ้ย
จะบอกกินน้ำห้าบ่ แล้วบอก
บ่ฉันจะบ่อิ่ม
ให้กินอ่านกันนี่
อามาได้ใช้ซีนน่ะ
พูดพูดนั่นน่ะ
ฮะ
พูดนั่นชื่อมาหา
โอ้
ให้ได้ซื้อรถดีกว่ามาให้แน่น่ะ
เอ้าเฮ้ยไผบ่อยากได้รถบิโก้
ให้อยากขี่ให้อยากขี่ไปเมืองนาน
อยากได้คือกันนั่นแหละเฮ้ยรถบิโก้นะ
เจ้าก็ได้คือกันน่ะ
ฮะ
เจ้าก็ได้คือกันหมดน่ะ
บ่แม่นของลาบาวเลยน่ะ
ทำไม
ยืมยืมพระเจ้าเช่าพระเจ้ามาครับชื่อ
พันบ่หายบ่
ฮะ เพิ่นก็ให้แล้วรถเพิ่นเนาะ
อืม
<laughs> เพิ่นก็ให้อยู่นะรถเพิ่นใช้เจ้าคือบ่กินกับข้าว
อยากกินกับดีดอกมัน
อ้าวเจ้ากินได้สักข้าวมานี่นะ
ยัง ยังบ่
แม่นบ่
แม่
บาปกรรมได้ตัวผู้ใหญ่นะ
ให้ยังไม่ได้กินเออ
ยังไม่ได้กินอยู่
แม่น
อืม แต่เช้าคุณนั้นยังไม่ได้กินนะ แน่นบ่
แม่น
ตัวหาตัวผู้ใหญ่เด้อโลเด้ขี้กากขึ้นเต็มก้นนะ <laughs> เปิดเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นไผสานี่มาเด่นน้ำนี่
ขนอย
ฮะ
ขนอย
หมูบ่ อืม แซ่บบ่
ค่ะ
เบิดแล้ว
ยัง
เพิ่นซื้อมากับข้าวหลายๆ
จะจะเหรอ
หืม
จะเบิ่งยังทางหัวจ้ะ
อิหยังน่ะ โอ้คักแล้วซะนี่ เขียวบ่องเนาะ เจ้าหากอยากอัน อมข้าวนั่นแหละเราเบาไปจะอมข้าว เป็นได้เฮือนซานมานี่มีอันมีขี้ขโมยขึ้นมาเอาอยู่บ่มานี่ยังมีอยู่บ่
เลย
บ่ดีๆ
เขาว่าวันนี้
เอ้า
เขายังไม่หนึ่งอ่ะ
บ่คือคือคือขี้ขโมยเรื่อยแท้
แต่ไปเบิ่งรอดอยู่ทางคน
แม่นบ่
แม่วันนี้คือบ่แม่น
คือบ่จับเอาซะ
แค่จะเป็นยังคน
เอ้า
นอนนอนตอนคืนพาสิมาจับ
อ้าวเพิ่นรักข้าวเนาะ
ให้สิไปจับได้
ข้าวบ่มีกินตอนนี้แห้งเบิดแล้วบัดนี้
เอาเธอให้พี่ชอบแต่ว่าได้หลักนั้นเธอละสามสี่
คือจังว่าเพิ่นอ้อมอ่าแอมดีแหล้วเนาะ
เอาเธอละสามสี่สอง
ขึ้นคักบ่คันใดนี่เฮ็ดใหม่
โดย
ขึ้นง่ายบ่ อืม
ให้จุฬาขึ้นได้ <laughs> วันใจขึ้นขึ้นได้แบบขึ้นสูง
น่ะ
เบิด
ขึ้นจนต่ำ
เบิดเยี่ยม
กินอีก กินอีกหน่อย
เอาผู้นั้นคือใส่หมวก
เอาออก
หัวโล้นเลย
เอา
โอ้บ่ได้โดนผมสั่นซื่อๆ
เอาออกมันฮ้อนเอาออกมันออก เอาออกมันฮ้อนตับหาย
หัวหอนบ่
ผู้หญิงบ่
โดย
โอ้
ผู้หญิงแหละนี่ โอ้ยอยากจับผมหน้าแหละแบบแล้วเด้
<laughs> อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเด้อ
นี่เป็นนางพุน โอ้ยเจ็บแขวเด้
มื้อนี้บ่ อ้าวเจ็บแขว โอ้แขวเน่าวะ
แมน
แขวเน่าๆอมข้าว
ฮะ อันยัง
ยังลูก หมู่บ่
เลย
หมู่มาเด่นอีกแล้ว บ่ได้แต่งชุดอมวยบ่มื้อนี้นะ อ๋อคือว่ามัดผมมื้อนี้
แต่ครูสั่งว่าแท้
เอ้า เจ้านั่นคือสร้างว่าแท้
แต่ก็สั่งว่าคือกัน
เจ้าคือนักเลงแท้เจ้า
เออเขาเป็นนักเลงไหน
<laughs> ใครคือนักเลงแท้
เขาเป็นนักเลง
ข้อยก็ย้านเจ้าคือกันเด้นี่
แย่งกันย่านจะได้แล้วแต่บ่พังความเฮา
โอ้ขอโทษขอโทษท่าน
ถ้าโทษยัง ถ้าเป็นหนดนาย
โอ้ ว่าใหญ่แท้เนาะ โอ้เพิ่นสิบ่มาหาเพิ่นอีก
บ่หากับบ่
ให้พ่อเตียงพ่อเตียงมาบ่มื้อนี้
เบา
มาแต่มื้อนั้นพู้นบ่
เดี๋ยวไป
อืม บ่คิดฮอดเพิ่นบ่
คิดฮอดคือกัน
บ่ได้โทรหาเพิ่นบ่ซะ
บ่มีบ่มี บ่มีบ่มี
ดีโฮ
บ่มีโทร
โทรโทรไปก็เว้าแต่คำเก่าอันอันอันมื้อใดเจ้าสิเข้ามาหาเฮาอยู่ เนาะไผสิ อ่าโทรไป มาเอาแม่นเฮามีแนวต้อนแนวฝากเพิ่นก็สิแล่นมาไวอยู่ดอกว่าซั่นน่ะเนาะ
เอาหาว่าเอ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 าแต่ว่าอิหยัง
เขียวว่าไม่ เอ๊ะ
แค่สิได้เข้าโรงเรียนแล้วเด้นี่
โอ้ยอยากกิน
บ่ฮื้อเด้อ
เลย
บ่ฮื้อใส่บาตรได้ลงไปใส่บาตรบ่บ่ฮื้อนี่
โอ้ยบ่ให้ผู้ใหญ่เบิ่ง
ฮะ
บ่ให้ผู้ใหญ่เบิ่งนะ
พ่อใหญ่ยังโด
เบิ่งน้ำ
แกะแกะ
มา
แกะ
อ่ะแกะกินแล้วแกะกินแล้ว
บ่บ่ต้องแกะ แกะ
ได้แกว่าต้องหยัดนี่
แกะแกะแกะ
นี่ หยัดนี่ยัง
แกะ
อ่ะอย่าญาติกันก็เฮ้ย เพิ่นซื้อมาให้กินนะน่ะอย่าญาติกันเด้อ
เอาเอา
หมาคือบ่เห็นมี
พ่อเอาทองยาง
หมาก็บ่เห็น
อย่าญาติกันเด้ออย่าญาติกัน
ดีบดีไปละ
โอ้
พาย
ลงบ่ใส่บาตรน่ะลงบ่
เลย
บ่ฮื้อเด้อ
เออยา เอามา เอาไป
มาแซ่บ
เจ้าอยากบ่
เลย
มันบ่ได้กินข้าวอีหลีบ่
โอ
มันซั่วละบ่าวบ่จัก
้
ฮะ ซั่วละบ่าวนะกินโลดเจ้าน่ะกินโลด อ่ะปั่นปั่นหมู่กินน้ำมาปั่นหมู่กินน้ำ
โอ้
พอบ่ขนมอ่ะ
ไอ้มาลามันดีโด
เอาอีกบ่ขนม
มึงดีไหม
ฮะ เอาอีกบ่ขนม
เอาอีก
ขนมรสละบ่าวก็มี บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้นะ บ่ได้ออกไปลกหญ้าอยู่นาบ่ซะ หญ้าบ่ได้ขึ้นบ่ บ่ได้ขึ้น
ขึ้นคือกัน
ฮะ
ขึ้นคือกัน
ขึ้นคือกัน บ่ได้ไปลกบ่ซะ
ลองดีโด
ลกคือกัน
เด้อ
ฮอด
ฮะ
ฮอด
ฮ้อน อืม ฮ้อนติโดฮ้อนก็อดเอาเด้อเฮ้ย อ๋องามเนาะรถถีบนี่เนาะ
บ่เอาซื้อมาให้
ฮะ
บ่เอาซื้อมาให้
โอ้ แล้วบ่าวก็อยากไล่คือกันซื้อให้แล้วบ่าวก็
บ่มีเงินพันกีบ
ฮะ
เงินเงินทองยังบ่มียังสิมาให้ซื้อให้
เอาตายเงินทองมีพอกีบยังสิมาสิซื้อให้เนาะ
เงินตัวเองมียังสิมาให้เขาบอกยังสิบอกเขามาซื้อให้อยู่
ไผเว้าว่าข้อยมีเงินนะ
เจ้านั่น
เจ้าเห็นเจ้าอยู่ในกระเป๋าข้อยบ่
เห็น เงินเจ้าอยู่ในกระเป๋ายังเห็นซองซองล้านสามสิบปลายยังสิมาบอกเขา
โอ
ซื้อ้
ฮอดสองสามล้านสิปลายพู้นเด้พี่น้องเอ้ยเงินบ่ยาวน่ะ โอ้
เจ้าอย่ามาว่าเงินตัวเองยังบ่ซื้อยังได้ได้เขาซื้อมาให้หมู่อยากได้นะอยากได้นี่ให้อยากได้รถที่เบายาวเอ้
เน้อ
ย
<laughs> เบ้าไปเรื่อยๆเนาะโอ้ย
เจ้า เงินเงินพันกีบยังบ่ชื่ออยู่
เว้าไปเรื่อยๆ
แต่ก็บอกหนูถ้าเป็นคนน้อยจะเป็นคนใหญ่เพื่อสิขี่ได้อีสัง
เอ้าก็ขี้อันตัวใหญ่ตัวเนาะ เจ้าก็เบ้า กินในลายกินในลาย ยาอมแล้วเข้าเดี๋ยวนี้นะ
อย่า
ยาละบ่โอ
อย่าบ่เชื่อ
้
บ่เชื่อ
แกะ
บ่เชื่อนั่น
นั่นดิยังเห็นระบาเกะให้อยู่
บ่ต้องเชื่อแล้วนะ กูสิบอกเรามึงยังอมเขา
จับจับ
เอออีไม้บ่ได้อมเขาเย็นน้องไม้
อืม
หันหันถัดทัน เฮาเฮากินข้าวกับไข่หำ
กินข้าวกับไข่
โดย
โอ้คักแล้ว
เขากับไข่
เฮ็ดได้กินกับไข่
อมไข่ได้บัดนี้อมไปอมมาบัดอื่นได้บัดนี้ ทำไม
อ่ะแซ่บบ่กินมึงด้วย
เบิ่งอ่านจาก
อ่ะกินก่อนกินก่อนจังเว้า แซ่บบ่โอ้คำแซ่บยกโป้โลด ฮัก คำแซ่บต้องยกโป้ขึ้นเลยเนาะ
แน่แน่ แซ่บแซ่บอะไรแซ่บแซ่บแซ่บอร่อยมากๆแต่จริงนะเนี่ย
กิน กินได้จักมื้อนี่นะ
สั่งมือ
ไอ้นี่ได้สามมื้อนะ ป้าเจ้าคือเจ้าคือกินหลายแต่เงินคำแฮ่งบ่มีอยู่
แซ่บ แซ่บ เงินทองยังบ่มีสิยังมาให้ซื้อให้
<laughs> เงินทองเนาะ <laughs> เงินทองแฮ่งบ่มีอยู่
จะก็ให้แน่เงินเจ้ากะ เฮายังบ่ได้ช้ำ
เจ้าจะเอาไปเฮ็ดหยังเงินน่ะ
เอาไปซื้อข้าว
เอาไปซื้อข้าว
โดย
<laughs> ต่อแล เล็กน้อยยังเว้าขี้ตั๋วเฮ้ย
เพราะว่าอันนี้พันคนรักเขาฮะก็เอาเงินไปซื้อเขา
อืมเพิ่นลักบ่ได้เบิดยังพี่กินอยู่แม่นบ่
ผัดข้าวเบิร์ดสะก่อน
เออข้าวเบิดซะก่อนลาว่าสิให้
เจ้า เจ้าคือเจ้าเจ้าคือเจ้าคือ เป็นยังเจ้าคือบ่
กูไปหาบักหนุ่ยนะ
เป็นยังเป็นยังเจ้าคือบ่ตัดหนวด
ไปหาบักหนุ่ยนะ ไม่
ฮะ
เป็นยังเจ้าคือบ่ตัดหนวด
เอาตัดแล้วมันปง
หนุ่ยมาเอา
เดี๋ยว
หาบักหนุ่ย
บ่ อย่าพาให้มัน
เจ้าก็ถามอาจจะหยอกกันลูกจะหยอกกัน เล่นน้ำกันดีๆ
ท่าน
เริ่มอ้วนขึ้นอีกแล้วพี่น้องเลย
ท่านสิเมื่อไรเมื่อท่านสิอยู่ดีๆอยู่แม่
อ้าว
ไม่
จะ
ไหลนี่ได้
จะคือว่าใหญ่แท้บัดนี้ ใหญ่แท
เอาไงแต่ลิ้นน้ำกันได้มัน
้
นี่เพื่อบลิ้นได้มันนำบักหนุ่ย นี่บลิ้น
แซ่บบ่ ทำแซ่บยกโป้กัน เลย
เรียวโป๊ะถ่ายหู <laughs> เรียวโป๊ะกระตุน
ให้โมกินน้ำ
กินโลด
หือ
กินโลด
กินโลด
กินละ
ไล่ยังกินกับข้าวมื้อนี้นะระบ่าวถามยังบ่ตอบระบ่าวอยู่
กินข้าวกับไข่
โอ้เจ้ากินข้าวกับไข่แม่นบ่
แต่สิ่งยังมาถามอีกอยู่
โอ้ข้อยบ่ได้ถามเจ้าบอกเองข้อยเนาะ จะกินกับไข่ก็จะกินตอนใด กินมื้อเช้านี่บ่โอ้เฮ็ดให้ได้กินไข่น่ะ
ครัว
คั่วไผคั่วให้กินดุ
พอเฮา
พ่อคั่วให้กินบ่โอ้
ถ้าเห็นมาเป็นมีแต่พอมาเห็นเป็น
เอ้าอีหล่าคือบ่เฮ็ดเดี๋ยวนี้ล้างถ้วยล้างชามใส่พ่ออยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ละห้ากระล่างถอยเด้
มาสิเอาเขา
โอ้ยเมื่อย
แกะ
มาสิแกะ
หาสิล้าง ล้างทุกมื้อเด้อลูก ล้างพ่อทุกมื้อใส่มื้อเด้อ
เลย เลย แต่คือไปยังจะคือเอิญลูก
เอ้าเจ้าน้อยกว่าลูกชายละบ่าวอีก
นี่ให้ไงเติบได้
โอ้ทั้ง
น้อยน้อยกว่ากู
นี่ นี่
นั่งลงให้ดีลูกนั่งลงให้ดี อืมอย่าลื้ออย่าลื้อ
แกะเลย เอาอย่าให้เราลายดิ
แกะให้คือคือ
ทำดื้อเพิ่นบ่แพงไงลูกเอ้ย
สิแกะให้ กูว่ามึงอย่าไปเอาได้นะกูกูตั้งอยู่กูคือ
เอาจะแก้เด่นก็เฮ้ยเอาไว้กินเนาะ
เออ
แกะให้มันเถอะ
เกือบเลย
กินบ่เบิดดอกเอาไว้กินหลายมื้อตัว
มึงอยากกินดะ
เอาไว้กินหลายมื้อได้บ่
เอิมแล้ว
หืม
ดื่มแล้ว
เอิมเอิม
เอิบเอิม
ไงแล้วบ่เมื่อป้าแล้วบัดนี้
บ่บ่ให้มึง
ทำไมเมื่อยอีกแล้ว
ขนมจันยังบ่ให้ได้
เอ้าบ่ให้แล้วอย่าแล้วมีขนมกินแล้วบ่ให้แล้วบัดนี้เปลี่ยนใจเลย
โอ้ยหาเจ้าหาจับเจ้าเจ้าบ่ให้ไป
<laughs>
เขาจับเจ้าได้
ท่านเจ้าว่าแบบนั้นให้กับเจ้าเจ้า
เอาเมื่อนำได้แล้ว
เอาเมื่อท่านท่านเจ้าท่านเฮาเอาเมื่อท่านเจ้าเอาเมื่อท่านเจ้าเอาเฮาเมื่อเฮาก็เฮาเฮาก็เห็นแบบนี้แหละ
เฮ้ ว บ่เมื่อบ่เมื่อละมาบ่
ฮาตีน้ำเจ้า
ฮะเมื่อเล่นบ่เดี๋ยวบ่าวสิมาส่งมื้ออื่นมื้อฮื้อ
บ่ปะ บ่
เป็นหยัง
แต่ว่าหึง
มื้ออื่นก็ได้
บ่มืออื่นไม่แต่มืออื่นไม่แต่มืออื่น
สิมาส่งดอก
มืออื่นมืออื่นและมือไม่แต่บ้านถิ่นมืออื่นและมืออื่นยังบ่มาจะถือ
บ่
เอ้าเจ้า
เอ้าเนาะเราว่าก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสิให้มาหาแต่เจ้าผู้เดียวนี่บ่ซะ
หาแล้ว
<laughs>
หาอันหาหาหาแต่ผู้อื่นหมู่ผัดไปหา
เอ้าก็แวะมาหานี่เลย
เจ้า
<laughs> ก็แวะมาหาสิให้มาหาแต่เจ้าของผู้เดียวเนาะบ่ต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอื่นดอก
เขาบ่ให้เมื่อดอก
<laughs> ไปเมื่ออุ้มเพื่อได้ได้นี่
ให้อุ้มแต่ก็อุ้มไม่ได้ดอก
เป็นหยัง
แต่ตินหายใจกับตินเฮานำเฮา
เอ้ย เฮามันมาจึกอันดังแมบๆนี่จ้ะ บ่
คันดิ
เอามาติดดังเมียบเดี๋ยวจัก คันบ่ลูก
คัน
หืมคันเบิ่งอ่ะ
หา หา
หัวบ่ซะก็มีเฮาแหละ ซะอยู่บ่หัวน่ะ
บ่
น่าน ให้พ่อซะหัวให้เด้อ
เอาเจ้ามึงยังเอากูยังบอกนะ
เอาจ้างมึงให้กูเลย เอา
เอาละบ่สิเมื่อป้าไอดีได้บัดนี้ป้าไปเอาขนมป้า
โดย
เอาบ่ขนมมา
เอาเอาไปขึ้น จะไปขึ้นร้านรถไปขึ้นร้านรถ
สบายดีไอ้ เดี๋ยว
ร้านรถ
เย็นเนาะวันนี้
ร้านรถของแม่พี่นี่
อยู่พี่
เกิดไพแลนด์เกิดไพแลนด์เนี่ย
พี่พี่ คือ บาวบุญ
อ้าวแล้วเกิดอเมียนอันนี้
เอ้า ก็ไปท้ายรถนี่นะดู อันนี้ว่าขนมเนี่ย
ไปยังแล้วคือภาษา จะมากับไผ่
ฮะ
จะมากับไผ่
มาคนเดียว อ่ะมันเลนน่ะ อันนี้อันนี้อ่ะ
ไม่ใช่
เอาขนม
อันยังอ่ะนะฮะ มุ่ง
เสื้อนั่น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 ประตูที่หนีบแล้ว
มุ่งบ่อ่านนะฮะ
ม่งมาแต่ใส่เสื้อ
มาหัดปิด
อัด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  อืม
มา
อ่าโอเคเอาตรงไหนก่อนเอาของนะ เดี๋ยว สิเมื่อป้าได้บัตรเลยนะ
ดูไป
เอาเมื่อป้ากับสิว่าเมื่อทำไมทันบ่มานี่ก่อน
เอ้า
เมื่อป้านะ
อ่ะ
อ่ะขอมุกขอบใจก่อนดู
ขับใจเลยเพื่อนพี่น้องมื่อนี้
หันมาก่อน
มื่อนี้ มื่อนี้หนูลืมเด็ก ลืม
<laughs> ว่าดี
ลืม
ว่าดีๆ
ลืม
แล้วว่าสิกลับแล้ว
ระบายชิจับแล้ว
โดย อาว่าแต่แรกมาต่อไปบัดนี้ ขอบขอบใจโดยสบายดีขอบมุกขอบใจดู
โดยสบาย โดยสบายดีสมัยพี่น้องมัน มันนี่เบาจันกับ
บ่าวจันได้ใส่เดี๋ยวนี้
ฮาบ่ฮู
บ่าวยาว
บ่เงา มื่อนี้มันจับเจเด้อพี่น้องมื่อนี้บ่าวยากะอันชื่อ
สิได้สิได้กลับแล้ว
ที่จับแล้วนี่แล้วชื่อ
โดย
แล้วชื่ออันนี้
เอาไว้พบไปพ่อกับน้องใส่ไม้มื้อหน้าเด้อสุดอก
พ่อกับน้องไนเด้อ
โดยอาขอบมุกขอบใจกันเนาะ
ขอบคุณขอบใจ
อ่าเว้าดีๆดูลูก
เด้อ
เว้าดีๆดูเว้าดีๆดูนบมือกันน้ำที่
ถ้าว่า ถ้าว่าว่าเป็น
มาบ่เป็นมื้อนี้ โอ้ขานบ่พี่น้องเอ้ยเอามาเอามาสบายดีก่อนซะไม่ไม่ละเบาเด้ซะ
สบายดี
โดยโอเค
ถ้าเป็นถ้าเป็นทหารได้นี่
<laughs> กลับแล้วบ๊ายบาย <laughs> กลับกันได้เด้อ ไปบ่าวไซบ่กลับบ่ <laughs> กลับแล้วกลับแล้วไปไป อ่าโอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ในมื้อนี้ก็ ได้มาเล่นมาเยี่ยมมายามน้องสายไหมอีกมื้อหนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ บ่าวยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตาม ผลงานของบ่าวยาวตั้งแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวยาวถ้าสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวเว้าหยังผิดพลาดไปเฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะสำหรับในมื้อนี้บ่าวยาวก็สิได้จบคลิปคลิปลงไปแล้วแต่ก่อนสิไปก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์ และกดแชร์กดติดตามให้บ่าวยาวคือเก่าในเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวได้ทำคลิป ดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะ บ่าวยาวก็ขอบุญขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งแรงเชียร์ให้บ่าวยาวโดยตลอดมาล่ะเนาะอ่ะเอาไปพบไปพ้อกับบ่าวยาวโอกาสหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวยาวก็สิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่ทุกคนเจอกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องสบายดี